ในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะได้ส่งแผนที่บริหารจัดการการเกษตรเชิงรุกนะคะที่เรียกว่า Agri -map เนี่ยไปให้กับ Single Command 76 จังหวัด แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดด้วยนะคะแล้วก็มีคู่มือในการใช้และการแปลภาพ เพราะว่า Agri -map นี่คือแผนที่ซึ่งมีการทับซ้อนกันหลาย ๆ ชั้นข้อมูลนะคะก็คือมีข้อมูลที่เป็นแผนที่เรื่องของความเหมาะสมของดิน ที่เราเรียกว่าเหมาะสมที่สุดก็คือ S1 เหมาะสมปานกลางก็คือ S2 เหมาะสมน้อยคือ S3 แล้วก็ไม่เหมาะสมเลยคือ N นะคะ อันนี้แผนที่ชุดนี้นะคะก็จะมีชั้นที่ 2 ก็คือเรื่องของแหล่งน้ำนะคะเรื่องของ พื้นที่ชลประทาน แหล่งน้ำชลประทานนะคะคลองส่งน้ำต่างๆ ก็เป็นแผนที่นะคะชั้นที่ 2 แผนที่ชั้นที่ 3 ก็คือเรื่องของจุดพิกัดที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรม ที่เราเรียกว่าแหล่งโลจิสติกต่างๆ ภายในจังหวัดนั้นนะคะ แล้วก็ยังมีการวิเคราะห์นะคะเรื่องของต้นทุนผลตอบแทนนะคะในการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการผลิตแต่ว่า Agri -map เนี่ยข้อมูลสำคัญก็คือข้อมูลความเหมาะสมของดินนะคะข้อมูลแหล่งน้ำนะคะที่มีอยู่แล้วก็ที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมจังหวัดชัยภูมิ บุรีรัมย์อุทัยธานีเนี่ยจะเป็น 3 จังหวัดนำร่องในปี 2559 ที่ได้ทำกิจกรรมการปรับเปลี่ยนการผลิตในพื้นที่ไม่เหมาะสมนะคะด้วยแผนที่ Agri -map คือใช้เครื่องมือแผนที่ Agri -map ได้เป็นตัวนำ นะคะเป็นตัววางแผนแล้วก็หาว่าสินค้าเกษตรในจังหวัดนั้นเนี่ยที่ไม่เหมาะสมกับการผลิตนะคะผลิตที่ต้นทุนสูงนะคะแล้วก็แข่งขันได้ยากนะคะในตลาด อย่างในกรณีของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะจังหวัดชัยภูมิเราจะพบว่าพื้นที่นาข้าวไม่เหมาะสมนะคะที่เรียกพื้นที่ N นะคะมีอยู่ประมาณหลายแสนไร่นะคะแต่ว่า ในนโยบายของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยพื้นที่นาข้าวไม่เหมาะสมเนี่ยถ้าเป็นพื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์และข้าวเหนียวเนี่ยเราจะไม่ปรับเปลี่ยน เพราะถือว่าข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิอินทรีย์เนี่ยเป็นข้าวที่มีคุณภาพนะคะตลาดต้องการ ซึ่งเราเรียกว่าข้าวระดับพรีเมียมนะคะส่วนข้าวเหนียวที่ไม่ปรับเปลี่ยนเพราะข้าวเหนียวเนี่ยเป็นข้าวเพื่อการบริโภค ของคนภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ทำไมเราต้องเลือก 3 จังหวัดนำร่องคือชัยภูมิบุรีรัมย์อุทัยธานี เพราะว่าในการดำเนินกิจกรรมนะคะของกระทรวงเกษตร ซึ่งบูรณาการร่วมกันระหว่างหลาย ๆ กรม เราได้เลือกโครงการต่างๆ ที่ลงในพื้นที่ แล้วเราพบว่า 3 จังหวัดเนี่ยมีกิจกรรมที่หลากหลายนะคะประมาณ 4-5 กิจกรรม คือกิจกรรมด้านปศุสัตว์ เช่นการปรับเปลี่ยนนาข้าวไม่เหมาะสมที่เป็นข้าวขาวนะคะ ไปเลี้ยงโคเนื้อโคนม ไก่พื้นเมืองหรือกระบือได้หรือว่าปลูกหม่อนไหมได้นะคะ หรือว่ารวมทั้งจนกระทั่งทำประมง หรือว่าทำเกษตรผสมผสานทฤษฎีใหม่ได้ แสดงว่า 3 จังหวัดนำร่องที่เราเลือกมาเนี่ยมีกิจกรรมทางเลือกหลากหลายให้เกษตรกรในพื้นที่นะคะ เราก็เลยเลือก 3 จังหวัดที่นำร่องมาก่อน